และยังเชื่อมั่นในประชาธิปไตยเนี่ยอะไรที่พอเสียสละได้เนี่ยก็ควรจะเสียสละเถอะนะเพราะไหนไหนไหนคุณก็พูดแล้วว่าผมมาเล่นการเมืองนะมันด้วยความเสียสละเนี่ยเสียสละเถอะนะบางเรื่องบางอย่างเนี่ยนะผมไม่ได้เข้าข้างใครนะเพียงแต่ว่าเข้าข้างประชาธิปไตยก็แล้วกันทำไงเราเอาประชาธิปไตยเพราะว่า เราอยู่ในกรงนะ ของเผด็จการหรือการสืบทอดเผด็จการมานานเกินไปละประเทศไทยทำให้ถอยหลังล้าหลังกว่าประเทศอื่นเขาในภูมิภาคนี้นะครับ อย่าได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ แล้ว พันธุ์พิเศษไม่พออย่าได้ชื่อว่าหน้ามืด พอหน้ามืดแล้วเนี่ยมันจะไปกันใหญ่ เหมือนกับอดีตที่พวกคุณคุณบอกใช่ไหมว่าให้เน้นพูดที่เพื่อไทยใช่ไหม
ครับ
ตอนคุณออกกฎหมายสุดซอยพวกคุณหน้ามืดกันหรือเปล่า ตอนนั้นน่ะหน้ามืดกันหรือเปล่าลองไปนึกให้ดีสินะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยประวัติศาสตร์ก็ไม่ไกลนะ ก็ก็ไม่ไม่ถึงสิบปีมั้งหรือยี่สิบปีนี่ใกล้ๆนี่เองนะฮะ
ไม่กลัวอดีตเพื่อนร่วมงานโกรธนะครับท่านครับ
ว่าคนโกรธผมเยอะ นะนะนะถ้าคนเฮงซวยจะโกรธอีกผมก็ดีใจ
เออ
นะ
เออท่านผมผมชวนท่านคุยทั้งสองประเด็นนะครับว่าเป็นประธานสภาอายุน้อยกับประธานประธานสภาจากพรรคที่มีแค่สามเสียงเนี่ยตกลงมันเป็นสูตรสำเร็จในทางการเมืองไหมว่าประธานสภาควรจะมาจากพรรคไหนอันนี้กำลังจะโยงเข้าประเด็นปัจจุบันและที่ก้าวไกลเพื่อไทยเขากำลังเถียงกันอยู่ครับเนี่ย
อ๋อถ้าคุณถามประเด็นนี้นะผมก็ต้องเรียนตอบ ตามประเพณีหรือตามทางการเมืองที่ทั่วโลกเขาทำกันนะนะผมใช้คำว่า ทั้งโลกอะนะคนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ย ถ้ามีสภาเนี่ยเขาต้องเอาคนที่อยู่ในพรรคเขาหรือพวกเขานี่แหละมาเป็นประธานสภา เมืองไทยก็เหมือนกันตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมานะคนมีอำนาจก็เอาคนทั้งตัวมาเป็นประธานสภา จะมี จะมีไม่เอามาบ้าง ก็สมัยหนึ่งที่ที่ผมเป็นอย่างที่เราให้ฟังเอาสามเสียงนั่นนะนะฮะเพราะว่าเขาดูแล้วว่าฝ่ายค้านแข็งอ่ะเขาก็อยากได้ประธานสภาแข็งๆอ่ะนะฮะเขาก็เผชิญเอาแต่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องของสภานะซึ่งผมก็หวงแหนดูแล้วเรื่องสภาเนี่ยนะผมก็เลยรับนะ
สามเสียง
รับแล้วต่อมาก็เนี่ยมีอีกครั้งก็คือท่านนายกจวนนี่แหละ
ครับ
นะฮะไปร่วม ไปร่วมกับ รัฐบาลนี้เพื่อเพื่อเอาให้เมืองไทยมีรัฐบาลไว้เนี่ยนะ
พลังประชารัฐครับ
ก็ได้เป็น ประธานสภาก็เสียงก็ไม่ได้มากอะไรนะฮะมาจากไปปัดไม่กี่คน นะก็มีก็มีสองครั้งในประเทศไทยแล้วถ้าจะเอากันรวมๆแล้วก็ต้องเอาจากคนที่มีเสียงข้างมากนะ ถ้าคุณถามตอนนี้คุณตอบเองได้เนี่ยผมไม่ต้องตอบว่าพรรคไหนมา
ใคร ข้างมาก
อ่า
ข้างมากไม่ว่าจะห่างกี่คะแนนก็ไม่ต้องมาเถียงกันใช่ไหม
ข้างมากก็คือมากอะมากกว่าคะแนนเดียวก็มากอะ
ไม่งั้นมันก็ไม่จบ
ข้า
ว่าสิบเสียง
อ่าว่ามากนิดเดียวเออยี่สิบเสียงอะยังมากไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่มากก็คือมากอืมครับ
ร้อยเสียง ถ้าถ้าจะสรุปตรงนี้ก็คือถ้าในบริบทนี้ก็ ก็ควรจะเป็นของก้าวไกล
คุณตอบเองนะผมไม่ตอบ
บริหารราชการแผ่นดินยังไม่เคยมีประสบการณ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไง หลายนโยบายจะไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนู่นนี่นั่นมันจะเกิดความวุ่นวาย ท่านอุทัยมองยังไงครับ
ครับคือต้องมองคนพูดก่อนอายุเท่าไหร่ คนที่พูดว่าคุณพิธาเป็นเด็กโดยมากอายุหกเจ็ดสิบขึ้นไปนะพวกนี้ห่างจากคุณพิธาสามสิบปีนะ เพราะฉะนั้นมองยังไงพิธาก็เป็นเด็ก แต่ถ้าคุณถามคน ว่าพิธาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เขาบอกโอ้ยเป็นลุงของหลานผมนะ เขาไม่เด็กนะ
สี่สิบกว่าแล้ว
ที่ที่ว่าแล้วผมเองอายุสามสิบแปดผมเคยเป็นประธานสภามาแล้วอ่ะหนึ่งนะหนึ่งในอำนาจสูงสุดของประเทศนะผมเคยเป็นมาแล้วอ่ะนะแล้วเขาต้องเกินผมต้องเยอะ คำว่าเด็กหรืออะไรมันอยู่ที่ความสามารถ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองอยู่ที่การวางตัว นะ ถ้าเราจะดูกับแบบแบบให้ความเป็นธรรมเนี่ยนะ เด็กหรือไม่เด็กคุณดูสิเขาดูแลพรรคเขาอะนะ สี่ปีเต็มๆอ่ะ
ครับ
เรียบร้อยไม่เป็นปัญหาอะไร ขนาดพรรคเขาก็เป็นพรรค ทั่ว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 ไปอ่ะนะ แต่คนอื่นเป็นถึงนายพลเป็นถึงบ้านใหญ่อ่ะพรรคก็ยังวุ่นวายมันไม่จบอ่ะแล้วตกลงไอ้เด็กหรือไอ้ไอ้ใหญ่มันใครดีกว่ากันในเวลาเนี่ยอืม นี่นี่นี่พูดกันจริงๆนะไปมองเขายังไงนะว่าเขาเป็นเด็กอ่ะนะฮะต้องดูพฤติกรรม นะ ต้องดูพฤติกรรมพฤติกรรมของเขาเนี่ยหนึ่งเขาอยู่ในสภามาก่อนสี่ปีเขาเห็นหมด รัฐบาลทำยังไงทำใช่หรือไม่ใช่สสอยู่ยังไงนะใช่หรือไม่ใช่เขาปกครองลูกพรรคเขาไม่ใช่แค่สิบคนยี่สิบคนนะ ต้องเยอะต้องร้อยน้อยนิดหย่อนพอร้อยนิดหน่อยเขาก็ดูแลเรียบร้อยนะผมว่าเขาไม่ใช่ธรรมดานะถ้าพูดกันโดยแบบคนทั่วไปนะอืม
ขึ้นอยู่กับมุมมอง
ผมไม่ได้เชียร์แล้วผมให้ความเป็นธรรมผมใช้คำนี้กันแล้วกัน
และประสบการณ์ล่ะครับ
ประสบการณ์เนี่ยมันผมคือคนส่วนใหญ่เนี่ย กำลัง เอ่อกำลังเชื่อถือคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเป็นประสบการณ์แต่จริงๆประสบการณ์มันคือข้อมูล ประสบการณ์นี่คือข้อมูลคือคุณอาบน้ำร้อนมาก่อนเพราะคุณผ่านนู่นผ่านนี่เราก็ถามได้เฮ้ยตรงนั้นที่คุณผ่านมาเห็นว่าเห็นอะไรบ้าง คุณเจออะไรบ้างนั่นเพราะเราไม่เคยไป เราต้องถามคนที่เคยไปเขาเรียกถามคนที่มีประสบการณ์แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยนะถ้าเราค้นคว้าหน่อยนะ เราจะรู้หมดเลยว่าตรงนั้นนะที่เราอยากรู้มันมีอะไรมันบางทีเรารู้มากกว่าไอ้คนที่เคยเดินผ่านด้วยซ้ำไปอ่า ก็นั่นเขาเรียกข้อมูล นะมันจึงมีการพูดกันในสมัยนี้ว่าการทำอะไรแล้วแต่นะใครถึงข้อมูลก่อนคนนั้นชนะ เนี่ยเนี่ยที่เพื่อพรรคใหญ่แพ้เลือกตั้งเนี่ยมันแพ้เพราะ เขาเข้าถึงข้อมูลช้ากว่า
เออจริงๆนี่
พรรคก้าวไกลนะ
จริงๆนี่พวกนี้ประสบการณ์โอ้โหไม่รู้ตั้งกี่ปีนะ
ใช่นะประสบการณ์เยอะเงินก็เยอะนะฮะ
แต่ทำไมแพ้เลือกตั้ง
แล้วไม่แพ้เลือกตั้ง
เออ
เพราะข้อมูลมันต่างกัน
สุดท้ายท่านอยากจะฝากอะไรถึงขั้วอำนาจเก่า ตอนนี้ครับที่มันอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่าน <laughs> ขั้วอำนาจเก่าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกไหมครับที่ท่านอุทัยมองเป็นยังไงครับสถานการณ์
เออ ผมว่าเขายังอยากกลับนะ แต่จะได้กลับหรือไม่ได้กลับเนี่ยนะผมผมก็ไม่ทราบได้นะอยู่อยู่ที่ กลไกหรือหมากอะไรที่เขาวางไว้คือรัฐธรรมนูญเขาวางมาแล้วล่ะให้ให้กลับเข้ามาใช่ไหมให้เอาคนของเขาเนี่ยมาโหวตมาโหวตแข่งกับคนที่มาจากประชาชนเนี่ยนะเขาวางไว้เรียบร้อยแล้วเขาวางเพื่อจะกลับมา ทีนี้ พูดก็พูดแต่ในอดีตเนี่ยพวกนี้มาได้เนี่ยจากคำพูดของผู้นำที่บอกว่า อีกไม่นานจะคืนความสุขให้นะ คำว่าอีกไม่นานเนี่ยคนก็เลยสงบรอ รอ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  อีกไม่นานสามคำนะคุณวราวิทย์นะ ถ้าคนที่เคยบอกว่าอีกไม่นานพูดสามคำเหมือนกัน บอกว่าผมพอแล้วเนี่ยนะ แค่สามคำอะเท่ากันเนี่ย ผมว่า การเมืองเรื่องอะไรจะสงบแล้วเปลี่ยนไปอีกเยอะ ก็อยู่ว่าใครเป็นคนพูดว่าอีกไม่นาน แล้วคุณ กล้าพอไหม เสียสละพอไหม ห่วงบ้านเมืองให้น้อยกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม นะโดยสามคำเท่ากันเหมือนกัน อีกไม่นานกับคำว่าผมพอแล้วแบบที่พลเอกเปรมตอนนั้นพลเอกเปรมถ้าไม่พูดคำนี้ก็ยุ่งกันนะเพราะว่าคนหนุนพลเอกเปรมก็ยังเยอะอยู่ถูกไหมครับ แต่ท่านพูดว่าผมพอผมพอแล้วปั๊บเนี่ยถนนประชาธิปไตยมันก็โล่งเดินได้สบาย
ทำไมแค่สามคำนี้มันถึงมีอิทธิพลขนาดนั้นในยุคนี้
ก็เพราะคนจะคิดว่า คนนั้นจะกลับเข้ามาอีกไงคนนั้นจะมามีอำนาจอีกเพราะถ้ามีอำนาจอีกผมก็มีอำนาจด้วยไง ไอ้ห้อยไอ้โหนเนี่ยตัวดีนี่คุณโมเดลพูดกันตรงๆกันนะฮะตัวดีนี่ พวกตายอ่ะตายเพราะ คนมีอำนาจทางการเมืองตายเพราะไอ้ห้อยไอ้โหนทั้งนั้นแหละ
ถ้าส่งสัญญาณ สามคำนี้เนี่ย
ใช่
ที่เหลือมันก็จะคลี่คลายตัว
ใช่ใช่ฮะฮะ
ถ้าพูดง่ายๆก็เส้นทาง
ไปตามตายก็เปิดโล่ง
มันก็จะมันก็จะโล่ง
การจัดรัฐบาลคราวนี้ก็โล่งขึ้น
มันเป็นมันเป็นการประกาศในเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมาก
ในความเห็นของผมนะ
แต่ถ้ายังเงียบๆนิ่งๆโดยที่คนคาดเดาเอ๊ยยังไง
อ่า อ่าใช่
<laughs> เดี๋ยวก็มีข่าวดิวนั้นดิวนี้
ใช่ อ่า พอเขาเขาพอเขาคาดได้ปั๊บเขาก็มีความหวังของเขาไปอีกแบบหนึ่งถูกไหมครับ